กระจ่างขึ้น
เขาเรียกว่าลงลงลง detail ให้ให้จากเดิมที่มันมีอยู่แล้วอะ
ครับ
เติมเติมให้มันเต็มดีกว่าค่ะตอนเนี้ย
อืม
จากจากนั้นมันเมื่อกี้มันเคว้งมากเลยแต่พอมันทำแล้วมันไม่โดนเออไม่ทำละอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
นี่ห่างจากยิง ad มา ได้เป็นเดือนแล้วค่ะ
อืมผมคือแบบเหมือนมึนไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อืม เออมันมันไม่ได้สักทีอะค่ะเหมือนมันท้ออะ
ไม่รู้จะยังไงแล้ว อ๋อครับ
มัน ยิงคือยิงออยโดนค่ายิง ad ไปน่าจะเกือบหมื่นละ
อืม ไม่ได้ผลลัพธ์
แล้วมันไม่ได้ยอดเลยค่ะมันไม่ได้เลย
นะครับ ตอนนี้เท่าที่เรียนนะครับ พอจะจับจุดได้ไหมครับว่าตรงไหนสำคัญที่สุด
วิเคราะห์ลูกค้าเลยค่ะออยว่า
ใช่ครับถูกต้อง
ตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ครับ ตรงนี้ครับคือสิ่งที่เอเจนซี่โฆษณาเขาทำกันนะครับ เราจะไม่เปิดคอมแล้วก็มาจับยัดจับยัดคิดไปตรงนั้นไม่เอานะครับ
อืม
ต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ชัดก่อนเนาะ อ่าลองดูครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเรื่องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายแล้วครับ หยิบอะไรมายิงก็แม่นหมดเลย ก็จะยิงโดนลูกค้าทั้งหมดนะครับ
อืม ที่สำคัญคือต้องเขียน ลูกค้าออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็ list ลงมา
ใช่ครับ
ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้อาจจะ
<laughs> วันนี้ยังมีอาจารย์ช่วยไกด์ไง
<laughs> อาจจะหนักหัวในช่วงแรก
ถ้าไม่ไม่ได้ช่วยไกด์นี่อะไร เบิ้งเลยนะคะ blank เลยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้ยัง blank เลยอ่ะ
ทำเยอะๆ เดี๋ยวมันก็จะชำนาญเองนะครับ โอเคก็ลองดูเนาะติดอะไรนะครับ
ค่ะ โอเค
ทักมาได้ตลอดเลย เดี๋ยวผมให้
ถามได้ตลอดนะคะโอเค
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ไลน์ส่วนตัวไว้นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ เนื้อหาวันนี้จบแล้วนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ